ค่ะก็สำหรับสถาบันนะคะ จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครวิทยาเขตชลบุรีค่ะสถาบันออกแบบนานาชาติคุณาพัฒน์หลักสูตรออกแบบแฟชั่นและก็สถาบันสอนเดินแบบและพัฒนาบุคลิกภาพ วี อาร์ Model ค่ะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ นายแบบนางแบบพร้อม เอาละค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะร่วมถ่ายภาพกับศิลปินและแขกผู้มีเกียรติพร้อมกับตัวแทนนะคะจากสุดยอดผลงาน Young Designer บนเวทีค่ะนะคะเรียนเชิญคุณกุลทรีปาลตวงศ์ณอยุธยาค่ะผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริหารศูนย์การค้าสองค่ะกับเรียนเชิญค่ะ คุณจุฬาลักษณ์ศิริกุลผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปการตลาดศูนย์การค้า คุณณลินฉัตรกอบกุลนะคะผู้จัดการฝ่ายอาวุโสบริหารสินค้าทั่วไปค่ะ และนายแบบนางแบบนะคะ จาก สถาบันนะคะ วี อาร์ Model ด้วยนะคะเรียนเชิญด้วยนะคะกับตัวแทนค่ะนะคะรวมไปถึงนัททิวนะคะณัฐศักดาธร Kacha เอ เอฟ แปด นะคะตัวแทนสุดยอดผลงาน Young Designer ค่ะเรียนเชิญนะคะ และอีกสักครู่เดียวหลังจากเราถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมีรางวัลพิเศษสำหรับในการเดินแบบนะคะกับปาร์ตี้สุดฟินของเราครั้งนี้ด้วยนะคะเป็นรางวัล The Most Model นะ Look by ต้นซาเล่นะคะนางแบบสุดชิคของเรามีสองท่านด้วยกันนะคะอดใจรอสักครู่เดี๋ยวเราจะมาประกาศกันนะคะช่วงนี้นะคะก็เรียนเชิญผู้บริหารนะคะถ่ายภาพนะคะที่บริเวณ backdrop ร่วมกับนะคะหนุ่มๆนะคะสาว น่ารักเลยทีเดียวและแฟนคลับเยอะมากค่ะนะคะนัททิวนัทศักดาธร Kacha เอ เอฟ แปด นะคะรวมไปถึงตัวแทนจากสุดยอดผลงาน Young Designer ด้วยนะคะ และสำหรับการเฉลิมฉลองนะคะครบหลายขวบของเรานะคะซุปเปอ Anniversary The Mall CityWalk นะคะจัดด้วยกันสองสาขานะคะนั่นก็คือสาขาบางกะปิณชั้นสี่แห่งนี้นะคะรวมไปถึงสาขาเดอะมอลล์งามวงวานนะคะชั้นหกค่ะนะคะ เรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะสามสิบกันยายนค่ะ และที่สำคัญนะคะเรามี The New iPad แจกให้หลายๆท่านด้วยนะคะสิบรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะที่นำมาแจกให้ในช่วงของ Super Anniversary The Mall CityWalk ค่ะ และหลังจากกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะแฟนคลับอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าเราจะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะของสามหนุ่มด้วยนะคะนัททิวณัฐศกากรและ Kacha เอ เอฟ แปด ค่ะต้องติดตามนะคะ ค่ะ เซตต่อไปนะคะ เซตต่อไปขอเรียนเชิญนะคะคณะอาจารย์นะคะจากทั้งหมดด้วยนะคะที่พานิสิตนักศึกษานะคะ Young Designer นะคะมาร่วมกันเดินแบบที่นี่รวมไปถึงร่วมกันออกแบบด้วยนะคะ เซตที่สองค่ะเรียนเชิญคณะอาจารย์นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะอาจารย์ด้วยค่ะจากหลากหลายสถาบันดังเลยนะคะที่พาน้องๆนะคะ Young Designer นะคะหน้าใหม่ๆหน้าหมาดๆเลยนะคะมาเดินแบบที่นี่รวมไปถึงน้องๆนอกเหนือจากเดินแบบแล้วน้องๆยังได้ออกแบบนะคะกับแฟชั่นของหลากหลายแฟชั่นด้วย คณะนะคะศิลปศิลปกรรมศาสตร์สาขาออกแบบและธุรกิจแฟชั่นนะคะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะนะคะสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครวิทยาเขตโชติเวชนะคะ และก็มีตัวแทนนะคะจากสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์หลักสูตรออกแบบแฟชั่นนะคะสถาบันสอนเดินแบบพัฒนาบุคลิกภาพ พี อาร์ Model ค่ะ นี่คือโฉมหน้าของอาจารย์หลากหลายสถาบันนะคะวันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับคณาจารย์ทุกท่านเลยนะคะที่นำผลงานดีๆแบบนี้นะคะมาให้เราได้ช โด่งดังไม่แน่นะคะผลงานดีๆเหล่านี้นะคะอาจจะมีจำหน่ายที่นี่ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึก ตัวแทนของอาจารย์นะคะทั้งหมดด้วยนะคะ ลำดับแรกนะคะเรียนขอเรียนเชิญคุณบุญทวีปาละวงศ์ณอยุธยาผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปนะคะบริหารศูนย์การค้าสองค่ะนะคะให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะคะตัวแทนจากอาจารย์นะคะสองสถาบันแรกค่ะเรียนเชิญนะคะ แฟนคลับอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวสามหนุ่มมา